สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้คลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไง อืม ดูซิว่าเขาเอาเราไปพูดกับคนอื่นยังไงกับเพื่อนหรือกับ เอ่อ ครอบครัวของเขาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีก็ได้เนาะไปพูดให้คนอื่นฟังลับหลังเราเนี่ยเขาชื่นชมเราหรือว่า เอ่อ คิดยังไงกับเรา มาแอบอ่านเขาดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลย เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไง The Emperor Page of Cups โอเค เอาเป็นว่า สองใบแรกออกมาเนี่ย เขาค่อนข้างจะชื่นชมคุณนะ สองใบแรกออกมาดีนะ เขาชื่นชมคุณแหละ Nine of Pentacles อืม The Chariot Death Three of Wands Six of Pentacles ว้าว The Star มีแต่ชื่นชมนะ เอาจริงๆ เขามีแต่ชื่นชมคุณทั้งนั้นเลยอะ เขาไปเล่าให้คนอื่นฟังว่านะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ ที่เก่ง จริงๆ Emperor เนี่ยมันมันมีอยู่สองทางก็คือ หนึ่งก็คือ <laughs> คุณออกจะเป็นแนวแบบบอสซี่นิดนึง เป็นคนที่ชอบแบบ ออกคำสั่งควบคุมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณมีภาวะความเป็นผู้นำในตัวเอง อืม คุณมีภาวะความเป็นผู้นำในตัวเอง อันในแง่ดีเนาะ คุณเป็นผู้นำคนอื่นได้ เป็น leader ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งคุณอาจจะแบบชอบออกคำสั่ง นะคะ ชอบออกคำสั่งชอบชอบแบบว่าจุกจิกอะ นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ อาจจะมีแบบจู้จี้หน่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบ อืม เรียกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อย อ่อน ไม่ ไม่ค่อยแบบ ไม่ ไม่มีลักษณะแบบขี้อ้อนหรือเอาใจคนอื่นอะไรแบบเนี้ย แต่ แต่เหมือนแบบคุณจะออกแนวเป็นเหมือนคนที่ ทำตัวเหมือนเป็นเจ้านาย เหมือนเป็นคนออกคำสั่งคนอื่นมากกว่า แต่ แต่ว่า ในส่วนของข้อดีของความเป็น The Emperor เนี่ย ก็คือคุณเป็นคนมีภาวะผู้นำ มีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความแบบว่า คิดหรือตัดสินใจอะไรได้แบบ อย่างชาญฉลาด ชัดเจน แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มี ธุรกิจหรือว่ามีหน้าที่การงานที่มั่นคง แบบนี้ก็ได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน มีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ดีอะไรแบบนี้ เป็นเจ้านายคนอื่นได้ อืม แล้วก็แต่ว่าคุณก็มีมุมที่น่ารัก เอ่อ อีกคำหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวก็คือคุณน่ารัก เขาบอกว่าคุณน่ารัก อืม เขาบอกคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ ดูดี ดูสวยดูหล่อสำหรับเขานะ ซึ่งคุณก็อาจจะเป็นคนสวยคนหล่อจริงๆ แบบคนอื่นมองมาก็ชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้แหละ อันนี้เอาในมุมมองของเขาสำหรับเขาอ่ะ ก็คือ คุณอ่ะ สวยหล่อถูกใจเขา เขาชอบ เขาชอบ สไตล์แบบนี้ อ่ะ ก็บอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง คุณน่าจะอยู่ในธาตุดิน หรือไม่ก็ธาตุน้ำ คุณมีความเป็นธาตุดินหรือไม่ก็ธาตุน้ำ อาจจะอยู่ในราศีพิจิกด้วยก็ได้ ธาตุน้ำก็ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินก็ กันมังกรพฤษภนะคะ คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นคง ดูนิ่งๆอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหวือหวาอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนใจดี ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เอาจริงๆแล้วอ่ะ ดูเป็นคนเย็นๆมากกว่า ดูเป็นคนแบบเย็นๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยร้อน ถึงแม้ว่าเนี่ยไพ่ Emperor อย่างที่บอกไปว่า ถ้า Emperor เนี่ยมันจะมีความแบบ bossy นิดๆ มีความแบบว่าออกคำสั่งคนอื่น หรือว่ามีภาวะผู้นำที่แบบว่า เป็น เป็น เป็นนักคิด เป็นคนวางแผน เป็นคนที่ชี้นิ้วสั่งให้คนนู้นคนนี้ทำอะไรอะ แต่ แต่เมื่อดูภาพรวมของคุณแล้วอะ คือมันไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ คุณไม่ได้แบบบอสซี่จู้จี้อะไรขนาดนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ได้มองอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เขามองว่า เออ คุณเป็นคนมีภาวะผู้นำ แต่ คุณก็เป็นคนที่ ใจดี ถ้าคุณเป็นเจ้านายคน ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนอื่น คุณก็เป็นเจ้านายที่ มีทั้งพระเดชและพระคุณ เวลาทำงานคุณอาจจะจริงจัง คุณอาจจะแบบ เห็นตรงแบบถูกคือถูกผิดคือคือผิด แต่ คุณก็มีมุมที่ใจดีของคุณ มีมุมที่แบบว่าเออเวลาลูกน้องมีปัญหาหรือว่า มี มีเรื่องอะไร เดือดร้อนเงี้ย คุณก็เต็มใจที่จะช่วย คุณก็ยื่นมือเข้าไปช่วย โดยบางครั้งไม่ต้องขอร้องคุณด้วยซ้ำ เออ คุณเป็นคนแบบนี้ที่เขามองนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่อย่างที่บอกคุณเก่ง แล้วคุณก็เป็นเป็นเหมือน fighter อะค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่แบบถ้าล้มคุณก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ เป็นคนที่ มี พลังงานในตัวเองที่ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแบบเหลาะแหละอะ ด้วยความที่คุณมีภาวะ The Emperor มีภาวะความเป็น ผู้นำเป็น leader เป็น เป็นคนที่สามารถที่จะเอาคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้น ความมั่นคงทางความคิดหรือความรู้สึกทางจิตใจ หรืออะไรต่างๆของคุณอะย่อมมีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่แบบมีการวางแผนอนาคต เอ่อ step by step หนึ่งสองสามสี่ ชอบความมั่นคงในชีวิต พยายามสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วเมื่อคุณมีคุณก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ขี้เหนียวไม่ได้หวงอะไรอย่างเงี้ย คุณ เมื่อคุณมีเงินหรือมีอำนาจ หรือ มี potential ในการที่จะแบบ support คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น คุณก็ทำ เออ คุณเป็นคนดีอะ แล้วตรงเนี้ยมันทำให้ หลายๆคนที่ อยู่รอบๆตัวคุณอะ ชื่นชมคุณ แล้วก็มันเหมือนมีสปอตไลท์ส่องเข้ามาที่ตัวคุณด้วยความดีของคุณเอง อะไรแบบนี้ เขามองคุณดีมากๆเลยนะ อ่ะแล้วยังไงอีก เขาเล่าอะไรให้คนอื่นฟังอีก Judgment Nine of Pentacles Eight of Cups Five of Swords อืม แต่ในตอนนี้ณจุดนี้เวลานี้เนี่ยเขากับคุณน่ะ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า in relationship กันน่ะไม่ได้แบบอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว หรืออาจจะมีการ เว้นระยะห่าง มีการพัก มีการ ห่างหาย มันเหมือนกับไม่ใครก็ใครคนนึงเดินหนีไป แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเป็นคุณที่เดินหนีจากเขาไป อาจจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยมันมี Five of Swords ขึ้นมา อาจจะมีความแบบความคิดขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากจะบอกไว้เลยว่าเวลาเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังอะ เขาเล่าแต่เรื่องดีๆ เขาเล่าแต่อย่างที่บอกไป อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้อะ แล้วเขาก็มองว่า แล้วเขาก็ยังบอกคนอื่นอีกว่า ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากเขา แต่ก็ดูคุณแบบ ดูดีอะ ดูสบายใจ ดูแบบ ดูคุณสตรอง คุณอยู่คนเดียวได้ คุณดูมีความสุขดี คุณไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร อะไรแบบนี้ เขาก็เล่าให้เพื่อนเขาหรือคนอื่นๆฟังอีกว่าระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมาย แต่มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะแบบ เบื่อหน่ายกับปัญหานี้ เหมือนแบบขอขอเวลาหน่อย ขอไปพักก่อน ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะแบบ มาใส่ใจ ไม่พร้อมที่จะมาโฟกัส ไม่พร้อมที่จะมาเครียดเรื่องนี้อ่ะ คุณอยากไปใช้ชีวิตไปทำอย่างอื่น ให้มัน ให้มันมีความสุข ไม่ ถ้าในเรื่องของความรักนี่มันเครียด มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ เดี๋ยวคุณจะไปแบบว่าเหมือนแบบ มันจะเข้ามาตีกันในหัวคุณน่ะ แล้วคุณจะไม่มีสมาธิในการทำเรื่องอื่น ในการทำงานอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยเหมือนแบบ เออ ขอพักไว้ก่อน คือผู้อ่านไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณจะไปแล้วไปรับนะ แต่มันเหมือนแบบ ขอ ขอเว้น ขอเว้นระยะนิดนึง ขอไป อยู่แบบ ว่างๆ อยู่แบบสบายๆ ไม่อยากทะเลาะกับใคร ไม่อยากทะเลาะกับเขาอะไรแบบเนี้ย มันอารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ถามว่า คุณแบบลืมเขาไปแล้วเลยไหม ก็ยัง คุณยังไม่ได้ลืมเขา คุณยังไม่ได้ตัดเขาออกจากใจอะไรขนาดนั้น อืม ก็ยัง ก็ยังมีคิดถึงเขาอยู่ แต่ถามว่าคุณ ร้อนรนไหม ก็ไม่ ก็ไม่ ไม่ได้ร้อนรน คุณก็อยู่ของคุณได้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า เออ ถ้ากลับไปตอนนี้มันอาจจะต้องมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องจุกจิกจุกจิกอะไรแบบเนี้ย คุณเบื่อ คุณเบื่อสภาพแบบนั้น คุณอยากแบบมีความรักที่ดีๆ ที่ support กัน ที่เป็นความรักที่แบบเป็นที่พึ่งพิง ให้กันและกันได้ ความรักแบบผู้ใหญ่อะ แบบ แบบเข้าใจกันและกัน เป็นกำลังใจให้กันและกัน อะไรแบบนี้มากกว่า แต่ถ้ามีความรักแล้วมันปวดหัว มันเนี่ย มันเครียด มัน จะต้องมีเรื่องจุกจิกจุกจิกเนี่ย คุณแบบไม่เอาอ่ะ ขอขอพักก่อน นะ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมจะสู้รบกับใคร อะไรแบบเนี้ย อืม อันนี้คือ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ คือที่เขาไปเล่าให้คนอื่นฟัง อืม เขาไปเล่าให้คนอื่นฟังว่า คุณขอพัก คุณขอห่างกันสักพัก ขอเว้นระยะทาง คุณเป็นคนเดินหนีเขามา แต่ว่าก็ดูว่าคุณก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปเล่าให้เพื่อนให้คนรอบตัวเขาฟัง เขาก็ยอมรับว่าระหว่างคุณกับเขาเหมือนมีปัญหา เหมือนมีเรื่องทะเลาะอะไรกันอย่างเงี้ย อืม อ่ะ เรายังไงอีก ไหนดูสิ และเขาก็ยอมรับกับเพื่อนกับคนรอบตัวของเขาด้วยว่าเขาอ่ะ คิดถึงคุณมาก คิดถึงมากๆ โว้ว <laughs> Wedding แล้วเขาก็บอกอีกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจนเขารู้สึกว่าอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ Recovery เขาอะ อยากจะทำอะไรอะไรให้มัน ให้มันดีกว่านี้ ถ้าเขายังเป็นคนที่ดีไม่พอ เขาก็จะพยายามปรับตัว พยายามฟื้นฟู พยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขานะคะ It's up to you แต่เขาก็บอกว่าเรื่องนี้อ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่ไหม คุณจะยังแบบ ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า It's up to you เห็นปะ แต่ตัวเขาเองอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาก็แบบอยากแต่งงาน อยากลงเอยกับคุณ อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีกว่าเดิม อะไรแบบเนี้ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ ว่า คุณจะยังรักเขาอยู่ไหม คุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า อ่ะ นะคะ นี่ก็คือ สิ่งที่เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟัง อืม ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ